แยกเป็นโซน ไม่ต้องตะโกนว่าให้ปิดน้ำก่อน งานนี้เป็นการจัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบท่อน้ำใหม่ให้ลูกค้า งานนี้อยู่ในอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ โดยงานนี้นะครับลูกค้าอยากให้จัดระเบียบท่อน้ำให้ใหม่พร้อมกับวางระบบท่อน้ำใหม่และแยกเป็นโซนครับ โดยคอนเซปต์ของลูกค้านะครับลูกค้าอยากให้แยกเป็นโซนนะครับก็คือในส่วนของตัวปั๊มน้ำเนี่ยก็จะใช้ภายในบ้านเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เป็นของประปาเนี่ยก็จะใช้ภายในสวนนะครับบริเวณรอบบ้านนะครับเป็นของระบบสปริงเกอร์นะครับ โดยจริงๆแล้วนะครับระบบนะถูกวางไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่เพียงว่าตำแหน่งของวาล์วน้ำนะครับถูกสลับไปและสลับมานะครับทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้งานของลูกค้าครับลูกค้าก็เลยอยากให้จัดระเบียบท่อน้ำให้ใหม่และแบ่งเป็นโซนให้ชัดเจนครับเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานครับโดยจากของเดิมนะครับวาล์วน้ำนะครับก็คือไปอยู่ในสวนเลยนะครับเวลาที่เราจะต้องปิดหรือจะต้องเปิดเนี่ยจะต้องไปยืนในตำแหน่งที่สวนครับแล้วก็ไปปิดวาล์วนะครับในตำแหน่งต่างๆนะครับตามที่วางไว้นะครับพอระบบเป็นแบบนี้นะครับท่อเนี่ยถูกโผล่ขึ้นมาบนดินนะครับทำให้เวลาที่มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆนะครับก็คือเช่นการใช้เครื่องตัดหญ้านะครับในการตัดหญ้าบริเวณต่างๆนะ